สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมอาจจะมีท่านผู้ชมบางคนที่มีการอุทานขึ้นมาเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับว่าโอ้การ์ดที่อยู่ในอนิเมะมาตั้งนานดองมาเป็นสิบปีแล้วเพิ่งจะมีการ์ดทางการหรือนี่นะครับผมซึ่งก็ตามชื่อคลิปนะครับว่าอันนี้จะเป็นการพูดถึงการ์ดอัปเดตของริชิโดครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบในเสน่ห์ของการที่บทเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ว่ามันค่อนข้าง Impact ริชิโดนะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ในภาค Duel Monster นะครับก่อนหน้านี้ผมทำของภาค ไฟว์ ดี นะครับแล้วก็มีของภาค จี เอ็กซ์ ที่เป็นบริบทว่าการ์ดที่มีบทบาทอยู่ในอนิเมะอาจจะเป็น only ในอนิเมะเลยแล้วก็ไม่เป็นการ์ดทางการสักทีนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีการทำมาเป็นการ์ดทางการจนได้ก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะลามมาถึงภาค Duel Monster คือตอนนี้มันมีแพ็กการ์ดที่มีชื่อว่า World Premiere Pack สองพันยี่สิบห้า ครับผมวางขายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้เองครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้านะครับเออก็หมายความว่าสองวันสดๆเลยนะคือที่จริงแล้วไอ้การ์ดของ Rishido ที่ว่ากันว่ามันอัปเดตมาเป็นการ์ดทางการนะครับมันก็จะมีพวกแบบ Apophis ใช่ไหมไอ้พวกอสูรงูนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกแบบว่าเซลเกตที่เป็นแบบตัวแมงป่องก่อนหน้านี้เพิ่งทำคอนเทนต์ keyword ไปนะครับเป็นแมงป่องอะไรบ้างอย่างนี้นะซึ่งในคลิปนั้นเหมือนผมจะพูดไปด้วยว่าไอ้ตัวเซลเกตเนี่ยมันเป็นซีรีส์จ๋าเลยนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของเป็นการ์ดโบราณอียิปต์ที่ริชิโดมีการใช้ให้เราเห็นในอนิเมะซึ่งนี่แหละครับผมผมเคยเห็นการ์ดทางการที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของการ์ดทางการที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นก็เนี่ยรอจนออกมาเมื่อสองวันที่แล้วอย่างที่ว่าไปนี่แหละครับซึ่งไอ้การ์ดที่อยู่ในแพ็คของ World Premiere สองพันยี่สิบห้า นี้นะไม่ได้มีแค่การ์ดอัปเดตของ Rishido เท่าที่เห็นผ่านๆก็มีซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีการ์ดอัปเดตอื่นๆอะไรพวกนี้อีกทีนึงไปซึ่งอันนั้นก็ตัดทิ้งไปให้หมดนะครับคอนเทนต์วันนี้เอาของที่เป็นการ์ดอัปเดตของ Rishido โดยตรงมาเลยครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าเทพเซลเกตที่เราเห็นว่าตอนสู้กับโจโนจิมันไปจบลงที่พลังโจมตี ห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมที่ว่ามีการดูดกลืนมอนสเตอร์ของโจโนจิเข้าไปมากมายจนนำไปสู่การอัญเชิญมังกรปีกเทพราซึ่งการ์ดที่อยู่ในคลิปนี้นะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวปนๆการ์ดเก่ามาด้วยกันแล้วกันเนาะให้เห็นภาพบริบทโดยรวมเลยว่าการ์ดที่ริชิโดเขาใช้แล้วมันมีการ์ดทางการมาอัปเดตอย่างเงี้ยนะครับมันมีการ์ดอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการ์ดอัปเดตที่เอาสถานการณ์ของในอนิเมะมาทำเป็นการ์ดทางการนะครับเราก็จะไม่ได้เป็นจักรวาลการ์ดที่พูดแค่เรื่องของเอฟเฟกต์หรือวิธีการเล่นซะทีเดียวแล้วอาจจะมีบริบทของอนิเมะใส่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับผมอ่ะมาดูกันการ์ดใบแรกเลยครับผมชายผู้มีอักขระสลักโบราณครับชายผู้มีอักขระสลักโบราณเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน ครับอ่าถ้าทุกคนซูมเข้าไปคิดว่าริชิโดไหมนะครับเออคือการ์ดของในภาค Duel Monster ผมเห็นหลายใบแล้วนะครับคือเป็นชื่อของตัวละครก็ดีนะครับหรือเป็นการอธิบายตัวตนของความเป็นตัวละครอย่างเงี้ยก็ดีนะและกลายมาเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในการ์ดซะอย่างนั้นนะครับซึ่งไอ้การ์ดใบนี้นะครับที่มาใน World Premiere เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าเขาน่าจะหมายถึงตัวริชิโดเนาะเออแต่ว่าพอมาเป็นมอนสเตอร์ปุ๊บมันก็จะมีวิธีการเล่นในฐานะที่เอาไปจัดไว้ใน deck ได้นะครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์มีอยู่ถึงสามอย่างเลยนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะเอาการ์ดที่มีชื่อว่าวิหารราชวงศ์จากใน deck หรือเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีชื่อการ์ดวิหารราชวงศ์นั้นอยู่ใน text card ก็ได้ครับเอาการ์ดที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือหรือไม่ก็ส่งลงไปสุสานครับและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีการ์ดวิหารราชวงศ์อยู่มอนสเตอร์ติดชื่ออาโพพิสบน field ของเราและการ์ดใบนี้นะครับผมจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าการ์ดใบนี้ตราบใดที่มันอยู่บน Monster Zone การ์ดที่ชื่อวิหารราชวงศ์ที่อยู่บน field ของเราจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดครับคือเป็นเอฟเฟกต์ที่โยงกันและกันนะครับคือไอตัวเนี้ยอยู่ไอวิหารก็ไม่ถูกทำลายไอวิหารอยู่ไอตัวนี้ก็ไม่ถูกทำลายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการเท่าที่ผมพอจะนึกออกก็คือเอาขึ้นมือหรือไม่ก็ remove ออกจากเกมนะครับจะเป็นอะไรที่จัดการกับไอ combo นี้ได้และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบเนี้ยคือ Judgment of Anubis ครับ Judgment of Anubis นะครับเป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวลสิบพลังโจมตี สามพัน ป้องกันศูนย์ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับที่จริงแล้วในบทบาทของอนิเมะมันไม่ได้มีการโผล่มาในการต่อสู้อะไรของริชิโดเลยนะครับแต่ทีนี้ชื่อของมันน่าสนใจตรงที่ว่าไอตัวริชิโดนะครับมีการใช้การ์ดกับดักใบหนึ่งที่มีชื่อว่าคำพิพากษา Anubis แต่ทีนี้การ์ดใบนี้นะครับถ้าเราดูชื่อมันดีๆแล้วก็จะเป็น Judgment of Anubis ครับผมก็แปลว่าคำพิพากษาของ Anubis นั่นแหละครับแต่ทีนี้อันนี้มันเป็นตัวเวอร์ชันมอนสเตอร์นะครับโดยที่ว่าไอ้คำพิพากษา Anubis ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือใช้ตอนที่โจโนจิจะใช้เฮอริเคนเนาะในการที่จะทำให้ริชิโดนั้นการ์ดเวทมนต์กับดักถูกเอากลับขึ้นมือหมดเลยนะครับแต่ว่าเออก็ถูกไอ้คำพิพากษา Anubis ขัดเกมไปก่อนครับทำให้โจโนจิแม่งเกือบแย่ไปเลยและการ์ดใบนี้นะครับมันมีเอฟเฟกต์ที่โยงไปยังการ์ดวิหารราชวงศ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ขอพิเศษเลยนะแม้บทบาทจะไม่เกี่ยวกับในอนิเมะแต่ก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่เล่นกัน combo กันของการ์ดที่อยู่ในคลิปนี้ได้ครับโดยการ์ดใบนี้ก่อนเลยนะครับผมอย่างที่หนึ่งก็คือว่ามันไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะวิธีการอัญเชิญก็คือว่าถ้าในสุสานของเรามีการ์ดที่มีชื่อว่าวิหารราชวงศ์และมีการ์ดกับดักอยู่รวมกันสามชนิดขึ้นไปนะครับผมให้เราเลือกการ์ดวิหารราชวงศ์หรือการ์ดกับดักนั้นก็ได้ครับเลือกอย่างละหนึ่งใบแล้วเสร็จปุ๊บเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck โดยจัดลำดับตามที่ต้องการได้เลยนะครับพอเอาการ์ดตามเงื่อนไขนั้นนะครับกลับเข้าไปไว้ใต้สุดของ deck หลังจากนั้นเราก็เอาไอตัว Judgment of Anubis ตัวเนี้ยจากบนมือหรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้ครับผมนี่ก็เป็นเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษของตัวมันนั่นเองนะและเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เลยก็จะมีสองอย่างดังนี้ครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากบนมือไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถเอาผู้ที่มีอักขระสลักโบราณหนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับซึ่งก็คือไอ้มอนสเตอร์ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมและคราวนี้เอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของเรา ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดไปเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปเลยครับและการ์ดใบต่อมานะครับผมมาที่การ์ดเก่ากันบ้างคือคลิปนี้บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ได้เรียงไปตามมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเหมือนที่เคยทำมาในคลิปก่อนๆนะผมจะเรียงเป็นเซตเลยครับผมเอาตัวอาโพพิสก่อนนะอาโพพิสตัวนี้โคตรเก่าเลยครับผมการ์ดใบนี้นะครับวางขายตั้งแต่สมัยปี สองพันหนึ่ง แล้วนะครับโดยร่างจำแลงแห่งอาโพพิสตัวนี้นะครับเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมที่จริงมันเป็นมอนสเตอร์กับดักนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งโดยการที่ว่าตัวของมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ธาตุดินเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวลสี่ซึ่งก็เนี่ยกลายเป็นมอนสเตอร์อัญเชิญลงไปบน field ในสภาพของการเป็นการ์ดกับดักด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็พูดไว้ในคุณสมบัติของการ์ดกับดักมอนสเตอร์นะครับที่ว่ามันจะได้รับผลจากพวกการ์ดที่ทำลายการ์ดกับดักด้วยครับอันนี้ก็ต้องระวังนะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คืออาโพพิสแห่งบึงเทพครับอาโพพิสแห่งบึงเทพเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับผมอันนี้จะไม่ได้ใหม่ของ World Premiere สองพันยี่สิบห้า ของแพ็คในคลิปนี้แต่ว่าจะวางขายมาเมื่อ สองพันยี่สิบสอง ครับแล้วทีนี้ไอตัวเนี้ยมันก็เป็นมอนสเตอร์กับดักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันก็ใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งตัวของมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวลหกพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพันสองร้อย ซึ่งอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน monster zone ของเราโดยให้นับว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดกับดักด้วยหลังจากที่เรามีการอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field ได้แบบพิเศษตามนี้แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีการ์ดกับดักต่อเนื่องใบอื่นอยู่เราจะสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ตามจำนวนการ์ดกับดักต่อเนื่องบน field ณเวลานั้นครับการ์ดของอีกฝ่ายที่หงายหน้าที่เราเลือกได้นะครับเอฟเฟกต์ของมันจะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn นะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือเทพอสรพิษอาโพพิสครับเทพอสรพิษอาโพพิสเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมไอตัวนี้แหละที่เป็นอาโพพิสตัวล่าสุดเลยที่วางขายมาในแพ็ค World Premiere Pack สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างแต่ละเอฟเฟกต์ใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเมื่อใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอัญเชิญลงไปบน field ของเราแบบพิเศษได้โดยนับว่าเป็นการ์ดกับดักด้วยการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเป็นมอนสเตอร์แล้วมันจะเป็นมอนสเตอร์เลเวลสี่ธาตุดินเผ่าสัตว์เลื้อยคลานพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับโดยหลังจากตัวนี้ถูกอัญเชิญลงไปบน field ในฐานะมอนสเตอร์กับดักแล้วนะครับผมเราจะสามารถเลือกการ์ดกับดักติดชื่ออาโพพิสที่ไม่ใช่การ์ดเทพอสรพิษอาโพพิสตัวนี้นะเลือกการ์ดนั้นจากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้เลยครับโดยการ์ดใบนั้นที่เราเซตด้วยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดใช้งานใน turn ที่มันเซตได้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวอาโพพิสที่สามารถเรียกพวกมาได้และเอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถเลือกร่างจำแลงแห่งอาโพพิสหนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมาตัวนี้ทำผมเซอร์ไพรส์มากนะครับนั่นก็คือเทพอสรพิษศักดิ์สิทธิ์อาโพพิสครับเทพอสรพิษศักดิ์สิทธิ์อาโพพิสเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวลหกพลังโจมตี สอง พันแปดร้อย ป้องกัน สองพันหกร้อย ครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นดิจิมอนเนี่ยไอตัวนี้เป็นร่างสุดยอดเลยแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่ามันคืออาโพพิสตัวที่น่าจะแกร่งที่สุดแล้วแหละ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่ text card มีคำว่าวิหารราชวงศ์ครับมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขนี้ สอง ตัวนะครับผมเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้ลงมาได้ โดยที่ว่าการ์ดใบเนี้ยอัญเชิญแบบพิเศษได้ด้วยวิธีการอัญเชิญฟิวชั่นหรือวิธีการดังนี้เท่านั้นครับ วิธีการก็คือว่า release monster ติดชื่อ Apophis สอง ตัวที่อยู่บน field ของเรา release ไปเสร็จแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จาก extra deck ลงมาได้เลยครับ ซึ่งไอ Apophis สาม ตัวเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะว่ามันมีคุณสมบัติเป็นมอนสเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็นี่แหละมอนสเตอร์ติดชื่อ Apophis สอง ตัวนั้นนะสามารถที่จะ release ไปเพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นได้ oh my god มอนสเตอร์ที่มีคุณสมบัติเป็นกับดัก สอง ตัว release เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นบอกได้เลยว่าแหกกฎทุกอย่างนะครับผมมอนสเตอร์ฟิวชั่นไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นและมอนสเตอร์ที่เป็นตัวกับดักก้อนนั่นแหละกลายมาเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นได้ด้วยประการฉะนี้ และเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เลยก็จะมี สอง อย่างครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง turn ละครั้งเลือกการ์ดกับดักติดชื่ออาโพพิสสูงสุด สาม ใบจากในสุสานของเรานะครับผมโดยต้องชื่อไม่ซ้ำกันด้วยนะ เอาการ์ดที่เลือกนั่นนะครับมาเซตไว้ที่ field ของเราได้ ซึ่งถ้าแม่งชื่อไม่ซ้ำกันก็อีสามตัวเมื่อกี้อย่างละตัวนะพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับผมเอฟเฟกต์ที่ สอง ของการ์ดใบนี้แหละครับคือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานการ์ดกับดักขึ้นมาปุ๊บเราก็จะสามารถเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับซึ่งการใช้การ์ดกับดักเนาะแน่นอนว่าริชิโดเนี่ยภาพจำของผมก็คือเขาเป็นผู้ใช้ deck กับดักอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นยุคนี้ที่เขาจะเล่น deck กับดักแล้วก็มีการ์ดใบเนี้ยเอฟเฟกของมันก็จะสามารถสำแดงผลได้อย่างเต็มที่เลย ซึ่ง Apophis ก็จะมี สี่ ตัวตามนี้นะครับซึ่งตัวแรกเก่าๆไปเลยนะครับตัวที่ สอง ก็คือเพิ่งอัปเดตเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว และไอตัวที่ สาม กับตัวที่ สี่ เนี่ยมาในแพ็คใหม่ สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับเสร็จปุ๊บมาที่เซตนี้กันบ้างครับผมเซตของสัตว์เทพเซลเกตนะครับสัตว์เทพเซลเกตตัวแรกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า fairy level หกพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน สองพัน ครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับก็เก่าแก่อีกแล้วนะครับผมซึ่งก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ริชิโดมีการใช้ที่มีการใช้ให้เราเห็นในเนื้อเรื่องของภาค Duel Monster นั่นแหละนะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะมีอยู่ สาม อย่างครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าบน field ของเราไม่มีการ์ดวิหารราชวงศ์การ์ดใบนี้จะถูกทำลายทันทีครับและเอฟเฟกต์ที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ไปได้มอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่ไปสุสานแต่จะถูกรีมูฟออกจากเกมครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่ สาม ก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้เสร็จปุ๊บพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ครับซึ่งที่จริงแล้วถ้าเป็นในอนิเมะนะครับจะจำภาพได้ว่าเซลเกตตัวนี้มันโจมตีใส่มอนสเตอร์ของโจโนโอจิแต่มันก็ไม่ได้โจมตีแบบทำลายเนาะมันโจมตีในลักษณะที่ว่าดูดกลืนเข้ามาในตัวของมันเลยครับแต่การดูดกลืนในอนิเมะนะครับมันคือการเอาพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปมาเพิ่มให้กับเซลเกตยกตัวอย่างเช่นถ้าทำลายไซโคช็อกเกอร์ไปพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ครึ่งหนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับบวกกับพลังโจมตีของตัวนี้ก็จะกลายเป็น สามพันเจ็ดร้อย กันเลยนะแต่พอเป็นเอฟเฟกต์ทางการที่บอกไปเมื่อกี้มันก็ดูจะ nerf ลงมาหน่อยนะครับโดยการที่ว่าพลังโจมตีก็ขึ้นแค่ ห้าร้อย ต่อการทำลายมอนสเตอร์ไป หนึ่ง ตัวนั่นเองครับผม และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือสัตว์เทพพิทักษ์เซลเกตครับสัตว์เทพพิทักษ์เซลเกตเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า fairy เลเวลหกพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน สองพัน ครับซึ่งถ้าจากรูปร่างมันแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นร่างที่เพิ่งกินไซโคช็อกเกอร์ไปนะครับแต่อย่างที่บอกว่าร่างที่กินไซโคช็อกเกอร์ที่เห็นในอนิเมะคือตัวที่พลังโจมตี สามพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ว่านี่ก็ status ไม่ได้หนีจากตัวสัตว์เทพเซลเกตเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับโดยที่ว่าไอตัวนี้พอกลายเป็นสัตว์เทพพิทักษ์ปุ๊บมันก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับวิธีการอัญเชิญก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีวิหารราชวงศ์อยู่นะครับผม turn ละครั้งนะเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ที่มีเลเวลสิบขึ้นไปหนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมือนะเอา remove ออกจากเกมพอ remove เสร็จแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษเนาะและคราวนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์หลักของตัวมันเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่า turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราเลือกการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าวิหารราชวงศ์อยู่ใน text card หรือเป็นตัววิหารราชวงศ์เองก็ได้ครับเลือกการ์ดหนึ่งใบที่เข้าเงื่อนไขนี้จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือและก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่นะครับในช่วงที่จะเปิด damage step นั้นเนี่ยทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปทันทีเสร็จแล้วเอาพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้นมอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปนั้นนะครับเอามาเพิ่มพลังโจมตีให้กับการ์ดใบนี้ครับผมนี่เอฟเฟกต์ของเซลเกตแบบที่ควรจะเป็นนะครับในอนิเมะมันเป็นเอฟเฟกต์นี้เลยนะครับก็คือทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีของมันก็เพิ่มขึ้นทันทีซึ่งก็หมายความว่าถ้าไอตัวเนี้ยทำลายไซโคช็อกเกอร์ตามที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับก็นั่นแหละพลังโจมตีของไอตัวนี้ก็จะกลายเป็น สามพันเจ็ดร้อย กันไปเลยนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมาครับผมเซลเกตยังมีเวอร์ชั่นสุดยอดไอตัวนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์เซลเกตเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่า fairy เลเวลหกพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพัน ครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครไปดูในอนิเมะนะครับหลังจากกินไซโคช็อกเกอร์ไปแล้วเนี่ยมันกิน Insector Queen เข้าไปด้วยนะครับคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยคงจะเป็นร่างนั้นนั่นแหละครับซึ่งผมสังเกตจากตรงหางแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากกินไอ้ Insector Queen เนี่ยมันกิน Fisherman ในตำนานไปด้วยโดยที่พอกิน Fisherman ในตำนานเสร็จแล้วเนี่ยจุดสังเกตหลักๆเลยก็คือว่ามันจะมีหางเป็นปลาครับแต่อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นหางปลาชัดเท่าไหร่คาดว่าเป็นร่างที่กินไอ้ไซโคช็อกเกอร์เข้าไปแล้วก็กิน Insector Queen ต่อนั่นแหละครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมเนื่องจากเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นมันก็ต้องใช้มอนสเตอร์ติดชื่อเซลเกตทำการฟิวชั่นกับมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีไม่เกิน สองพันห้าร้อย ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยก็จะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งใช้งานได้ turn ละครั้งนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ในสุสานหรือที่หงายอยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวนะครับเอามอนสเตอร์ตัวที่เลือกของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นนะครับ remove ออกจากเกมไปเสร็จแล้วไอ้มอนสเตอร์ตัวที่ถูก remove นั่นนะครับพลังโจมตีตั้งต้นของมันเป็นเท่าไหร่นะเอาครึ่งหนึ่งของตัวเลขนั้นมาเพิ่มพลังโจมตีให้กับการ์ดใบนี้ครับซึ่งอันนี้เหมือนเป็นเอฟเฟกต์การดูดกลืนพลังมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มาสวมใส่การ์ดใบนี้แต่อย่างใดนะแต่ก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีได้ใช่ไหมครับซึ่งการเพิ่มพลังโจมตีด้วยเงื่อนไขนี้ทำได้ตอนที่มันอัญเชิญแบบพิเศษลงมา แต่ทีนี้มันยังไปต่อได้ด้วยการที่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บก่อนจะเริ่ม damage step ใดๆก็เหมือนกันเลยครับผมเลือกมอนสเตอร์ในสุสานหรือที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัว remove แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ไอตัวนี้ซะด้วย และก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์หลักอันที่สองของมันเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีมอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมเลเวลสิบขึ้นไปอยู่นะครับการ์ดใบนี้มันจะสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งใน หนึ่ง Battle Phase ครับผม เซฟเกมหมดไปนะครับผมต่อมาได้ยินชื่อกันมานานแล้วนะครับมาดูที่การ์ดใบนี้บ้างวิหารราชวงศ์ครับวิหารราชวงศ์เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้ก็แปลกดีนะครับตอนที่ดูอนิเมะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะที่ริชิโดใช้นะครับเออแต่ว่าพอเป็นการ์ดใบนี้ปุ๊บนับว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่มีสองเอฟเฟกต์ดังนี้แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าเราสามารถเอาการ์ดกับดักหนึ่งใบที่เซตบน field ใน turn นั้นนะครับใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้ทันทีเออซึ่งปกติแล้วการ์ดกับดักต้องรอ turn หนึ่งถูกปะเออนั่นแหละเอฟเฟกต์นี้ก็กระตุ้นเลยนะครับให้มีการใช้งานเอฟเฟกต์นั้นได้เร็วหน่อยแล้วก็ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเรามีสัตว์เทพเซลเกตที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวนะครับผมเราสามารถเอาสัตว์เทพเซลเกตหนึ่งตัวนั้นแล้วก็การ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับผมเอาส่งลงสุสานไปเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวจากใน deck จากบนมือหรือมอนสเตอร์ฟิวชั่นจาก Extra Deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับซึ่งการ์ดใบนี้มันยังถือว่าอยู่ในหมวดการ์ดเก่านะครับวางขายก็ปี สองพันหนึ่ง เหมือนกันครับอันนี้ก็เก่าแก่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วแล้วทีนี้มันจะมีการ์ดใบนี้ครับผมที่ผมใช้คำว่าเป็นวิหารราชวงศ์เวอร์ชันอัปเกรดนะอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์บูชาสมบัติราชันครับอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์บูชาสมบัติราชันเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับเออซึ่งเป็นเวทมนต์ field ตามที่บอกไปเมื่อกี้แล้วแต่มันคนละชื่อกันไงนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าตราบใดที่มันยังอยู่บน field นะครับให้นับว่ามันคือวิหารราชวงศ์ครับแน่น่ารักจริงๆซึ่งไอ้พวกการ์ดที่บอกว่าเนี่ยต้องมีวิหารราชวงศ์นู่นนี่นะครับผมการ์ดใบนี้ก็สามารถเป็นตัวแทนได้เป็นอย่างดีนะนอกจากนั้นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของมันนะครับก็คือว่าเมื่อมีการใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดกับดักติดชื่ออาร์โพพิสหนึ่งตัวจากใน deck มาเซตไว้ที่ field ของเราได้และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันก็คือว่า turn ละครั้งถ้าบน field ของเรามีการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่สองใบขึ้นไปหรือมีการ์ดกับดักในสุสานเราก็ใช้งานเอฟเฟกต์นี้ด้วยการที่ว่าเลือกการ์ดมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่มีชื่อการ์ดวิหารราชวงศ์อยู่ใน text card นะครับผมเลือกจากใน deck หนึ่งใบแล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้และตามด้วยการ์ดใบต่อมาเทพผู้พิทักษ์วิหารครับเทพผู้พิทักษ์วิหารเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่สองอย่างเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินหนึ่งตัวครับผมเสร็จแล้วเอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field ส่งลงสู่สุสานไปแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาบน field ได้โดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมให้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้วัตถุดิบมอนสเตอร์บน field ของเราเป็นตัวที่มี text card เขียนชื่อการ์ดวิหารราชวงศ์อยู่นะวัตถุดิบอีกอันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอามอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย มาเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นนั้นได้ด้วยครับจำไอตัวเซลเกตได้ใช่ไหมครับที่เป็นตัวฟิวชั่นเนาะว่าอ่าเราใช้มอนสเตอร์เซลเกตของเราเสร็จแล้วอีกวัตถุดิบหนึ่งนะครับเป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยเงื่อนไขนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้มอนสเตอร์ของเราอย่างเดียวแล้วแหละครับก็ดึงมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาได้ด้วยนั่นเองเนาะและก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีวิหารราชวงศ์อยู่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานนะครับทำการรีมูฟออกจากเกมไปเสร็จแล้วเอาการ์ดที่มีชื่อว่าแรงพิโรธแห่งเทพหนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับสงสัยใช่ไหมล่ะว่าแรงพิโรธแห่งเทพนั้นมันคือการ์ดอะไรมันก็คือการ์ดใบนี้ครับผมแรงพิโรธแห่งเทพเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะซึ่งแรงพิโรธแห่งเทพนะครับตรงนี้ก็อยู่ในสถานการณ์การ duel ของโจโนจิกับริชิโดเหมือนกันเนาะคือเล่าให้ฟังว่าริชิโดตอนนั้นที่สู้กับโจโนจิเนี่ยสุดท้ายแล้วริชิโดกำลังจะชนะโจโนจิได้แล้วนะครับแต่ว่ามาริกเนี่ยเขาสั่งริชิโดว่าตอนนั้นอย่าเพิ่งโจมตีให้นายอัญเชิญมังกรปีกเทพราออกไปเพื่อที่จะยืนยันให้ทุกคนรู้ว่านายนั้นน่ะคือมาริกที่เป็นนักรบเงาของฉันเพราะว่าฉันยังต้องปิดบังตัวจริงของฉันอยู่ว่าฉันไม่ใช่มาริกนะซึ่งมาริกสั่งริชิโดไปแบบนี้แล้วตอนนั้นริชิโดเองแม้จะลำบากใจนะครับแต่เขาก็ไม่ขัดคำสั่งมาริกนะเขาก็อัญเชิญการ์ดมังกรปีกเทพราที่เป็นการ์ดปลอมครับผมซึ่งอีจังหวะอัญเชิญการ์ดปลอมนั่นนะครับมันก็จะทำให้เกิดเป็นแรงพิโรธแห่งเทพที่เข้าเล่นงานผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับโจโนจิกับริชิโดก็ถึงขั้นสลบไปเลยใช่ไหมเออซึ่งการ์ดใบนี้ก็มาจากบริบทนั้นครับผมแม้ว่าริชิโดไม่ได้ใช้การ์ดใบนี้ออกมาก็จริงนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการ duel นั้นก็ใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าจ่าย life point ครึ่งหนึ่งครับผมเสร็จแล้ว release monster หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราไปพอ release เสร็จแล้วนะครับเลือกมังกรปีกเทพราหนึ่งตัวที่อยู่บนมือหรือที่ถูก remove ออกจากเกมอัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับผมโดยมังกรปีกเทพราที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับพลังโจมตีป้องกันของมังกรปีกเทพราจะกลายเป็น สี่พัน แต่มันจะไม่สามารถโจมตีได้และใน End Phase Turn หน้ามันก็จะถูกเอากลับขึ้นมือครับซึ่งเงื่อนไขการอัญเชิญเนี้ยมันจะไปสอดคล้องกับวิหารราชวงศ์ของริชิโดตอนนั้นที่สังเวยเซลเกตเพื่ออัญเชิญมังกรปีกเทพราตัวปลอมนะครับคือจ่าย life point ครึ่งหนึ่งเนาะแต่ว่าพลังโจมตีของมังกรปีกเทพราตอนนั้นจะเป็นไปตามเท่ากับพลังโจมตีของสัตว์เทพเซลเกตที่ดูดกลืนมอนสเตอร์ทั้งหมดของโจโนจิตอนนั้นไปแล้วก็คือ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับเออแต่ว่าการ์ดใบนี้เงื่อนไขก็คือให้เป็นพลังโจมตีป้องกัน สี่พัน ไปนอกจากนั้นแล้วเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ยังมีต่อด้วยนะครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field นะมันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถเลือกมังกรปีกเทพราหนึ่งตัวจากบน field ของเราพอเลือกเสร็จแล้วมอนสเตอร์ทุกตัวยกเว้นมังกรปีกเทพราที่เลือกเมื่อกี้นะครับมอนสเตอร์ทุกตัวบน field นั้นจะถูกส่งลงไปสุสานทั้งหมดอันนี้ก็คือกล่าวว่าเป็นบน field ของเราด้วยแล้วก็บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือการตัดสินของอนูบิสครับ การตัดสินของอนูบิสเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่ผมต้องชี้แจงนิดนึงนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเหมือนผมพูดไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับว่าไอ้คำพิพากษาอนูบิสมันเป็นการ์ดที่ริชิโดเนี่ยใช้สวนโจโนจิคือนี่ก็อธิบายสถานการณ์อีกแล้วเนาะตอนนั้นนะครับโจโนจิมีความคิดว่าเขาจะรวบรวมมอนสเตอร์บน field ให้มีพลังโจมตีรวมกันทั้งหมดเกิน สี่พัน แล้วก็ใช้เฮอริเคนในการเอาการ์ดกับดักทั้งหมดของริชิโดเนี่ยกลับขึ้นมือและตัวเองก็จะลุมโจมตีเข้าไปจนคว้าชัยชนะมาได้อันนี้ก็คือคำนวณไว้แต่ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยริชิโดเขาก็สวนเฮอริเคนด้วยการใช้การ์ดที่มีชื่อว่าคำพิพากษาอนูบิสครับผมซึ่งไอ้การ์ดคำพิพากษาอนูบิสนะครับมันจะชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าอนูบิสโนะซาบาคิครับผมซึ่งอนูบิสโนะซาบาคิมันแปลตรงตัวว่าคำพิพากษาก็ได้แต่ทีนี้อีการ์ดใบนี้นะครับมันเป็นการ์ดที่มีชื่อว่าอนูบิสโนะชิมปังครับผมคำว่าซาบาคิกับคำว่าชิมปังนะครับเอาจริงๆในภาษาญี่ปุ่นมันสามารถแปลเป็นคำว่าคำพิพากษาก็ได้หรือจะแปลว่าการตัดสินก็ได้นะครับคือความหมายเนี่ยมันพอจะไขว้กันได้แต่ว่าอีคำพิพากษาอนูบิสใบเก่าที่เป็นการ์ดที่มีมานานแล้วเนี่ยอันนั้นน่ะผมก็เรียกว่าคำพิพากษาอนูบิสมายาวนานแล้วนะครับแต่ทีนี้อีการที่เอาการ์ดที่คำแปลแม่งแทบจะเหมือนกันเลยอย่างนี้นะครับมาเป็นการ์ดใบใหม่ตรงนี้ผมก็ขอเรียกเป็นคำตัดสินของอนูบิสไปกันแล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่าดูจาก artwork มาแล้วนะครับเท่าที่เห็นก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่โจโนจิใช้แล้วก็โดนพี่อนูบิสเนี่ยตัดสินพิพากษาเละเทะนะครับผมโดยการ์ดใบนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการ์ดที่อยู่ใน World Premiere Pack สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับการ์ดแบบที่เพิ่งออกล่าสุดเนาะเอฟเฟกของการ์ดถ้าบน field ของเรามีการ์ดเวทมนต์กับดักใบอื่นอยู่เป็นจำนวนสามใบขึ้นไปนะครับเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกเวทมนต์กับดักขึ้นมาปุ๊บทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปเลยและถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเรามีการ์ดวิหารราชวงศ์อยู่นะครับให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเอฟเฟกตรงกันในอนิเมะนะหลังจากที่เรามีการทำลายแล้วนะครับเอาผลรวมพลังโจมตีตั้งต้นมอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปครึ่งหนึ่งมามอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยซึ่งในอนิเมะเนี่ยโจโนจิกะว่ารวมพลังโจมตีมอนสเตอร์ สี่พันสองร้อย ไงถ้าเฮอริเคนทำงานแล้วก็สำเร็จปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะจัดการริชิโดได้ทันทีนะครับแต่ว่าเนี่ยโดน E effect เนี้ยเล่นงานกลับเข้าไปปุ๊บพลังโจมตี สี่พันสองร้อย นั่นก็ครึ่งหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย มอบเป็นความเสียหายกลับให้โจโนจิทันทีครับอ่ะไหนๆก็เมื่อกี้มีการพูดถึงแล้วนะครับแถมให้สักใบหนึ่งจะเป็นไรไปถูกไหมคำพิพากษาอนูบิสที่เป็นการ์ดกับดักยุคเก่าแก่นะครับเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์เหมือนกันซึ่งผมให้ท่านผู้ชมเข้าใจอย่างนี้นะว่าการ์ดที่ริชิโดใช้อะคือใบนี้แต่เอฟเฟกต์อะเป็นเอฟเฟกต์ของการ์ดใบเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้คำพิพากษาอนูบิสอันเนี้ยเอฟเฟกต์จริงๆของมันก็คือว่าต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับแล้วทีนี้เนี่ยทำให้การ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์ว่าทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักบน field โดยเป็นการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้มานะครับการ์ดที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยจะถูกเคาน์เตอร์ด้วยการที่เอฟเฟกต์จะไร้ผลแล้วก็ถูกทำลายไปและหลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวเอาพลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็เรียกว่าเห็นความแตกต่างนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าทุกคนจำไอ้มอนสเตอร์ตัวที่สองของคลิปนี้ที่ผมพูดไปได้นะครับไอ้ตัวนั้นนะครับมันมีชื่อว่า Judgment of Anubis ใช่ไหมครับซึ่ง Judgment of Anubis ในเวอร์ชันชื่อภาษาญี่ปุ่นของอีใบนั้นเนี่ยกลับกลายมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษของการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ใบนี้ซะอย่างนั้นเลยครับโอ้ my god ปวดหัวมากนะครับสำหรับการที่แบบการ์ดที่มันชื่อใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้นะก็สร้างความสับสนให้กับผู้เล่นได้ทีเดียวเชียวนะนี่นะอ่ะหมดไปนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเกลี้ยงแล้วสำหรับการ์ดที่เป็นการ์ดใหม่ของริชิโดแล้วก็มีปนๆใบเก่าอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมก็หวังว่าจะได้เห็นถึงความลึกซึ้งของการ์ดที่ริชิโดมีการใช้ให้เห็นในตอนต่อสู้กับโจโนจิมากขึ้นนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ที่มีการพูดถึงในอนิเมะแล้วก็ไม่ได้เป็นการ์ดทางการสักทีนึงมันก็กลายมาเป็นเอฟเฟกต์ทางการหลายๆใบกันแล้วนะครับแม้ว่าจะมีแบบความต่างเล็กๆน้อยๆได้อะไรเงี้ยในบางใบผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันเพื่อให้เข้ากับบริบทของการที่ว่ามันเป็นการ์ดทางการแล้วจะเอาไปใช้จริงได้อะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับการ์ดที่ผมเอามาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือจะพูดถึงในมุมของที่ริชิโดมีการต่อสู้กับโจโนจินะครับก็สามารถเอามาพูดคุยได้เช่นกันนะอย่างที่บอกว่าแมตช์เด่นๆของริชิโดเนี่ยก็มีที่สู้กับโจโนจิแบบเต็มรูปแบบตรงนั้นแหละครับถ้าเอาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยกินระยะเวลาอนิเมะสี่ตอนนะครับแต่มันก็รวมพวกแบบว่าการย้อนอดีตอะไรพวกนี้ของริชิโดด้วยซึ่งตัวนี้ผมก็สามารถพูดได้ว่าริชิโดถือเป็นตัวละครที่มีความสำคัญในอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆสำหรับพี่มาริอิชตาผู้ที่ภายหลังเนี่ยเรียกว่าเป็นครอบครัวของริชิโดไปแล้วก็ว่าได้ครับผมทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ